AHHHHH oh. ดชสุขบูชาแรงเพียรนี้น้องพี่สัตว์ขตั้จริงยาน้องอันขาดสถาบันยิงป่าท้อกับสั์คู่มารคุ้มใจเรายิงยิงร่างกับสัตว์สัตวสิ่ของที่ชีวมันแม่ยามเดียวเดียวเดียวป่า